นาตี้ซื้อเครื่องนี้มาในราคา เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เก้าสิบแปด บาท กลัวว่ะ เสี่ยงชีวิตนะคะ โดยการเปิดสวิตช์เปิดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อย่างนะคะ อ่ะ เริ่มอุ่นมาละ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นัตตี้จะมารีวิว เครื่องทำผมที่ถูกที่สุดในชีวิตนี้ตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะคะ มันถูกมาก มันไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท มันถูกมาก มันจะถูกไปไหนนัตตี้ไปเจอเครื่องนี้นะคะอยู่ใน Shopee ทำไมมันถูกได้ขนาดนี้ฉันจะโดนหลอกไหมนัตตี้ซื้อเครื่องนี้มาในราคา เก้าสิบแปด บาท นี่ค่ะ เครื่องม้วนผมนะ ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรนะคะ เพราะว่าเขาเป็นภาษาจีน Multifunctional Low Hair Straightener ก็คือนางคือ เก้าสิบแปด บาท แต่ว่านางสามารถทำได้ทั้งแบบตรงและแบบลอน Oh my god คือในชีวิตนี้นะฉันเคยซื้อถูกที่สุดน่าจะประมาณราคาแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า ที่ซื้อตามตลาดนัดคลองถมตั้งแต่แบบสมัยเรียนที่เราไปซื้อมา แล้วก็คือก็ใช้ได้โอเคแหละ เพราะว่าสมัยก่อนเราใช้เครื่องหนีบผมใช่ไหมแต่มันก็เกิดการระเบิดนะคะ คือเราใช้ไปนานๆแล้วเราม้วนม้วนม้วนอยู่สายมันก็พันกันแล้วมันก็เกิดการระเบิด แล้วมันก็ระเบิดใส่ตรงแขนฉันตรงนี้นะคะ และตัวนี้เนี่ยสภาพกล่องก็มาแบบค่อนข้างที่จะแบบว่ายับเยินนิดนึง แต่ก็พอให้อภัยได้คือ เก้าสิบแปด บาทนะคะ คือเราเห็นหน้าตาใน Shopee น่ะ นางสวยมากนะ นางมีความแบบว่าสีคือไม่กองแกงอ่ะ มีความสีขาวแล้วก็สีแบบทอง แล้วก็นางก็จะมีอีกสีหนึ่งด้วย คือจะเป็นสีแบบขาวชมพูนะคะ ข้างในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ก็จะมี bubble ห่อนะคะ มีตัวเครื่องนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้เบามากก็ถือแบบว่าเออน้ำหนักก็พอใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็จะมี ใบ อะไรเอ่ย น่าจะเป็นคู่มือ อ่า เป็นคู่มือนะคะ มารีวิวตัวเครื่องนะคะ พลาสติกก็ ตำหนุ่มตำหนิอะไรอยู่นะคะ ตามแบบขอบขอบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าดูดูโดยรวมก็คือ ก็ได้อยู่นะ มีความแบบปอกมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปอก ส่วนขนาดที่ซื้อมานี้นะคะ ขนาดเท่าไหร่เอ่ยจ้า สามสิบ มอมอนะคะ ได้ทั้งตรงแล้วก็ได้ทั้งลอนนะคะ จะเป็นเครื่องที่เล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนความเก๋ของนางนะคะ นางสามารถทำได้แบบม้วนลอนก็คือเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คืออ้าออกมาได้นิดนึง อ้าออกมาได้เล็กน้อย เล็กน้อยนะ ส่วนถ้าอยากจะม้วนตรงเราก็จะมาปรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มันจะมีคำว่าล็อกกับ open น่ะ นี่ นางก็จะมาแบบ เครื่องหนีบแบบนี้เลย สลับปุ๊บ อ้าว มันจะดูแบบว่าลอยๆหน่อยอะเลื่อนขึ้น เฮ้ย มันเริ่มแบบ <laughs> อ๋อ มันต้องให้ให้มันอยู่แบบ มันค่อนข้างมีปัญหาแล้วยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ตรงสวิตช์ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้คือหนีบลอน เลื่อนลงคือหนีบตรง ส่วนสวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้แหละ สายตรงนี้เนี่ยต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไปนานๆ เรามีการม้วนไง สายมันก็จะม้วน เพราะตรงนี้มันไม่สามารถที่จะหมุนได้นะ เวลาที่เราม้วนม้วนเรื่อยๆสายไฟมันก็จะพันพันพันแล้วมันก็จะทำให้เราระเบิดนะ บอกตรงกลัว มันระเบิดมากเลยนะคะ สายไฟสั้นมาก ถือว่าสั้น เปิดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่า มันจะมีแสงสีฟ้าเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง นางจะร้อนไหม อย่าง ปกติถ้าเครื่องแบบทั่วไปมันมันน่าจะเริ่มมีความแบบร้อนขึ้นมาแล้ว แต่ว่าตรงนี้ อย่างเริ่มอุ่น รอก่อนแป๊บหนึ่ง ร้อนเร็ว สามสิบ วินาทีเขาบอกแบบนี้นะคะ สามสิบ วิ แล้วเขาบอกว่าใช้ได้กับผมเปียก ไม่ได้บอกอุณหภูมินะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณ สอง นาทีได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สวิตช์มันลอยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลองหนีบตรงก่อนเนาะ อย่าระเบิดใส่หน้าฉันเด้อ มันน่าจะร้อนได้เท่านี้แหละ อ่ะ ปึ๊บ โอ้ ปุ๊บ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  ตรงไหม ตรงไหม อ่ะ ก็ตรงอยู่ ก็พอแบบว่าช่วยได้อยู่ แล้วก็ใช้มือหนีบๆตรงนี้นะคะ ตรงไหม อ่ะ ตรงอยู่นะจ๊ะ แล้วก็นางไม่ค่อยร้อนเนาะ อาจจะต้องแบบว่าใช้เวลายาวนานกว่า เครื่องแบบทั่วไป แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าเทียบกับราคา อ่า ผมไม่ได้แบบแข็งกระด้างนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาลองม้วนลอนกัน ปรับสวิตช์ขึ้นด้านบนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้านัตตี้ม้วนผมโดยเครื่องนี้ไม่ได้ คนอื่นอย่าหวัง เพราะเราเป็นคนที่มีความชำนาญในการทำผมเป็นอย่างมาก คือ <laughs> เครื่องนี้มีความเล็กมาก เพราะฉะนั้นนี้เราก็จะหยิบผมได้ช่อเล็กๆนะคะ สายมันจะสั้นไปนิดนึง แล้วก็จะเริ่มนะคะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ มันน้อยมากจริงๆ เห็นปะ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราม้วนอะสายมันไม่ม้วนตามนะคะ มันก็จะทำให้มันแบบพันไปพันมา แล้วก็ถ้าใช้ไป นานๆเนี่ย มันก็จะ อันตรายได้นะคะ เราจะลองลุ้นกันดูนะ นัตตี้คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ผมแบบไม่ยาวมากนะคะเห็นไหมมันเริ่มพันละเนี่ยเนี่ยมันจะเริ่มพันกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังหน่อย ไม่ให้เขาแบบม้วนมากนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อาจจะต้องแบบ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ พร้อมกันนะคะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าลุ้นใช่ไหม เออ เออ อุด อุด เฮ้ย เฮ้ยมันเด้งมันเด้งเออมันเด้งกระด้างกระด้างไหมก็ไม่ได้ดูกระด้างนะเพราะว่าคือความร้อนเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากถ้าเราใช้ความร้อนที่มันมากเกินไปนี่ผมมันจะสูญเสียความเงานะคะคือที่ผมหนามากอ่ะแล้วก็ผมยาวมากนะตี้ว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการใช้เครื่องนี้นานมากแต่ว่านะตี้ว่านะไม่ควรที่จะเสียบปลั๊กให้มันร้อนแบบนานเกินไปนะเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะทำทำไปพักๆไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองม้วนจากด้านล่างอ่ะโอเคม้วนจากด้านล่างจะง่ายกว่าม้วนจากข้างบนนะคะเพราะม้วนจากข้างบนสายมันค่อนข้างที่จะพันกันมากเลยเราจะลองม้วนจากข้างล่างดูนะคะเป็นแบบเทคนิคการร้อนผมที่เป็นสายโคเรียนะคะ เนี่ยม้วนขึ้นมาถึงตรงกลางนะแล้วก็ค่อยๆปล่อย ปึ๊บ แล้วก็ม้วนตรงช่วงปลายนะคะ อย่าระเบิดใส่คอยเด้อปล่อยดูนะคะ ปึ๊บ อ่ะ ว่าบไดเดอร์โหแต่น่าจะใช้เวลานานมากเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ค่ะทุกคนตรงสวิตช์ที่มันแบบสลับกันเราต้องเอามือดันไว้ตลอดเวลาซึ่งมัน ค่อนข้างเสียเวลานะคะ อืมมันก็ได้อ่ะมันก็ได้มันก็สามารถแบบว่าใช้แทนได้อยู่มันต้องเอามือดันน่ะมันต้องเอามือดันตรงสวิตช์เนี่ยตลอดเว เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มือใหม่ด้วยนะ แบบหัดม้วนผมอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่แบบกล้าที่จะซื้อแบบราคาแพงมาอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็พอไปได้อยู่เอามาหัดหัดหัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแบบขยับเลเวลไปอันที่มันแบบแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงครึ่งหัวของนัตตี้เพิ่งไปแค่ครึ่งหน้าอ่ะนัตตี้จะเอาให้ดูเลยว่าระหว่างการม้วนสายมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องดูเขาเรื่อยๆเพราะว่าจากคนที่เคยมีประสบการณ์เครื่องหนีบระเบิดใส่แขนมาแล้วนะคะ ตรงช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างสั้นแล้วก็เล็กนะคะผมยาวก็เลยจะต้องใช้เวลามากหน่อยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เนี่ย ช่อหนึ่งก็จะเสียเวลาในการทำแบบนี้นิดนึง อ่ะแต่เรื่องความเด้งนี้ก็คือ ก็ได้อ่ะให้เสร็จครึ่งนี้ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่ะ ทำเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะคือด้านนี้นะจ๊ะ โอ้โห ลอนมีความเด้งมากเลยนะนี่คือนัตตี้ยังไม่ได้สางอะไรเขาเลยนะคะโหเด้งมากเลยนะเนี่ยจากที่เราม้วนไปหนึ่งฝั่งแล้วนะคะก็อุปสรรคที่เห็นเป็นอย่างมากนะคะนั่นก็คือเรื่องของสายสายที่มันพันกันมากนะคะนัตตี้ม้วนไปได้สามช่อนัตตี้ต้องเอาออกมาเพื่อที่จะไม่ให้สายมันพันกันเกินไปนะคะแล้วก็มือนัตตี้ต้องพยายามดันสวิตช์ตรงนี้อยู่แทบจะตลอดเวลาเพราะว่า มันจะหลุดไปเป็นฟังก์ชันหนีบผมนะ แต่เรื่องของลอนเนี่ย ก็ว่าไม่ได้จริงๆคือเด้งจริงๆไปต่อนะคะเดี๋ยวตี้ขอม้วนให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาละกันนะจ๊ะ อ่ะม้วนเสร็จแล้วนะคะทั้งหัวทั้งซ้ายและขวานะคะต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือเราจะมา ที่ด้านหน้านะคะเพราะว่ามันยังตรงอยู่เนาะ วิธีการม้วนที่ด้านหน้านะคะนัตตี้ก็จะม้วนทีละข้างเหมือนเดิมนะคะยกขึ้น แบบนี้แล้วก็ใช้เครื่องม้วนนะคะหนีบไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆม้วนไป ด้านหลัง แต่ไม่ได้แบบอยากได้ลอนมากก็เลยจะม้วนไม่นานนะคะ อ่า โอ้ขนาดม้วนไม่นาน <laughs> มันยังลอนขนาดนี้เลยอ่ะ เพราะเราอยากได้แบบค่อนข้างธรรมชาติหน่อยข้างหน้าก็เลยจะเบาๆพอนางมีฟังก์ชันหนีบผมแล้วเนี่ยเราจะลองยกโคนนะ ยกโคนตรงนี้ที่มันแบนๆนะคะ มันสิได้บอก็หนีบลงไปแบบนี้นะคะเอ้ย <laughs> ก็หนีบไปอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ดันไปฝั่งตรงข้าม ดูว่าจะสามารถที่จะยกโคนผมเราได้หรือเปล่า อ่ะ ยกอยู่เด้อนี่เห็นไหม เออยกมากอ่ะ ปิดก่อนเริ่มสางผมแล้วนะคะ เออ ยังไง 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 ดูสิ ความผิวความเด้งของนาง ก็คือว่าลอนเด้งมาก แล้วผมยังเงาอยู่นะ เห็นปะ ผมยังเงาแบบว่าเล่นแสง เล่นแสง ได้ ดูข้างหลังปะ ยังไงจ๊ะ ความเด้งความผิวได้ปะ เอาจริงๆนะ ถ้าไปทำอยู่ร้านอะคือแพง แพงกว่าราคาเครื่องแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวลองหวีให้ดูนะคะ ว่าลอนมันจะละมุนขึ้นไหม อ่า หวีแล้วลอนก็จะดูนุ่มขึ้น เวอร์มาก มาสรุปกันนะคะสำหรับคลิปนี้ เครื่องลอนผมในราคา เก้าสิบแปด บาทที่ซื้อมาจาก Shopee ก็ใช้ได้และได้ลอนที่สวยเลยนะคะ สวยเลย ข้อดีก็คือใช้ได้จริง ราคาถูก แต่ชอบตรงที่ตัวแผ่นเหล็กหนีบตัวนี้เนี่ยแน่นทำมันแน่นดี ม้วนๆอยู่ ผมไม่หลุด ส่วนข้อเสียนั้นสายตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะหมุนได้ เขาจะพันกัน และต้องเสียเวลาในการม้วนออก ปุ่มล็อกตรงนี้นะคะทำออกมาได้ไม่ดีนะ จริงๆก็ทำออกมาเป็นลอนอย่างเดียวก็ได้นะ ไม่ต้องหนีบด้วยก็ได้นะ ก็คือลอนอย่างเดียว เก้าสิบแปด บาทก็ซื้อแล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าทำออกมาได้สองอย่างนี้มันดีไหม มันก็ดี แต่ถ้าเผื่อว่าจะทำออกมาให้มันใช้ได้ทั้งสองอย่าง ก็ควรที่จะทำสวิตช์ให้มันแบบว่าโอเคกว่านี้นะแต่ที่ไม่รู้เครื่องอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเครื่องที่ตี้ได้มาก็คือมันมันมีปัญหาตรงปุ่มนี้เป็นอย่างมาก แต่โดยรวมคือดีผลลัพธ์ที่ออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ก็นำไปตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ นัตตี้ก็ไปซื้อแล้วก็มารีวิวแล้วนะคะ เพราะมันเป็นเครื่องม้วนผมที่ถูกที่สุดในชีวิตนี้ที่นัตตี้ไม่คิดว่ามันจะสามารถต่ำกว่าหนึ่งร้อยได้ขนาดนี้ ก็เวลาเราเก็บนะ เราก็สามารถที่จะใส่ปลอกที่เขาแถมมาให้ได้แบบนี้ ส่วนเครื่องนี้นะคะนัตตี้ว่านัตตี้คงจะไม่ได้ใช้อีกนะคะ เป็นว่านัตตี้จะแจกให้สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ละกันนะคะ แจกไปเลยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าทำไมถึงอยากได้นะคะ เดี๋ยวตีจะคัดเลือกแล้วก็ส่งไปให้ละกันสำหรับเครื่องนี้นะคะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะฝึกลอนผมอะไรแบบนี้ก็ใช้เครื่องนี้ได้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่ามีเครื่องไหนที่ทุกคนอยากให้นัตตี้รีวิวก็สามารถแปะลิงก์ได้นะคะเดี๋ยวตี้จะไปซื้อแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จะบอกว่านัตตี้ซื้อมาสองเครื่องนะ นี่เป็นเครื่องแรกนะคะ อีกหนึ่งเครื่องจะเป็นหนีบผมและราคาซื้อมาแค่แปดสิบเก้าบาทเท่านั้น เจอกันได้ในคลิปหน้าเดี๋ยวตี้จะมารีวิวแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บาย